สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันเป็นประจำเช่นเคยเวลาเดิมแบบนี้กับรายการปันรักด้วยปัญญานะครับคุณผู้ชมอยู่กับผมเบสณัฐพงศ์ผู้ภักดีวงศ์ครับ และรายการของเรานะครับจะช่วยจุดประกายการรักการอ่านของคุณผู้ชม ให้ได้เห็นมุมมองที่หลากประสบการณ์ดีๆ และก็หลายแนวคิดสร้างสรรค์นะครับรวมทั้งกิจกรรมส่งเสริมการอ่านต่างๆ ที่น่าสนใจสำหรับคนทุกเพศทุกวัยเลยละครับแล้วก็ช่วยสนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยนั่นเอง การอ่านก็คือขุมทรัพย์ทางปัญญานะครับคุณผู้ชมเห็นด้วยกับคำกล่าวนี้ไหมล่ะครับเพราะผู้อ่านนะครับจะรู้เท่าทันเหตุการณ์รู้วิทยาการใหม่ๆอยู่เสมอและผลพลอยได้ก็คือเกิดความสุขและก็ความอิ่มเอมใจนะครับจากอรรถรสที่ผู้เขียนเนี่ยกลั่นออกมาจากอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็เกิดเป็นจินตนาการที่จะจุดประกายความคิดสร้างสรรค์แปลกใหม่ได้ครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็มีเกร็ดความรู้ในเรื่องของผ้าทอครับมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าทำไมในสมัยก่อนนั้นนะครับผู้หญิงไทยครับจะทำเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มไว้ใช้กันในครอบครัวแล้วก็ใช้ในพิธีกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเกิดการบวชการแต่งงานและการตายด้วยละครับ ผ้าจึงถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตของคนไทยในอดีตมากๆเลยทีเดียวนะครับ ผ้าทอนั้นนะครับมีเสน่ห์และก็มีความงดงามของศิลปะการถักทอเส้นไหมจนกลายเป็นลวดลายอันวิจิตรการตาซึ่งแต่ละชนชาตินะครับเขาก็จะมีผ้าทอที่มีลวดลายแตกต่างกันตามวัฒนธรรมและก็วิถีชีวิตของเขานะครับซึ่งก็แสดงถึงภูมิปัญญาและก็ความสามารถของผู้ทอได้เป็นอย่างดี ส่วนผ้าทอมือนะครับก็จะมีเทคนิคการทอและก็ความสวยงามมากเป็นที่สุดครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับเคยสงสัยกันบ้างไหมล่ะครับว่าวรรณกรรมที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมการทอผ้าที่ละเอียดอ่อนนี้นักเขียนนะครับเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากอะไรหรือว่าไปสืบค้นข้อมูลมาจากที่ไหนครับเพื่อนำมาเรียบเรียงเป็นเรื่องราวที่สนุกสนานเพลิดเพลินและก็น่าประทับใจให้กับพวกเราได้อ่านกัน <laughs> พูดแบบนี้เริ่มจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ส่วนช่วงปันรักนักอ่านของเรานะครับมีคำตอบให้กับคุณผู้ชมครับซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับนักเขียนที่มีผลงานนวนิยายนะครับอิงประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของผ้าทอนี่แหละครับแล้วก็ได้รับความนิยมนะครับมีผู้ติดตามอ่านผลงานกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว และบทประพันธ์นะครับก็ได้นำไปสร้างครับเป็นละครโทรทัศน์อีกด้วย ใช่แล้วล่ะครับเขาก็คือคุณพงศกรหรือว่านายแพทย์พงศกรจินดาวัฒนะนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังกันนะครับว่าเป็นยังไงมายังไงครับคุณหมอเนี่ยจึงวางเข็มฉีดยาแล้วก็มาจับปากกาเขียนหนังสือได้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พงศกรจินดาวัฒนะ หรือที่แฟนนักอ่านรู้จักกันในชื่อพงศกรครับ วันนี้เขียนหนังสือมาเกือบ10 ปีแล้วครับ เริ่มต้นอย่างไรนั้นก็คือที่จริงต้องเรียนว่าผมเกิดมาในครอบครัวที่คุณพ่อก็อ่านหนังสือ คุณแม่ก็อ่านหนังสือ ทำให้เราก็อยู่ในแวดวงหนังสือคือเห็นหนังสือมารอบตัวตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เริ่มอ่านมาเรื่อยๆครับวันหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าอยากเขียนขึ้นมาที่จริงถ้าถามว่าเขียนมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เขียนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับนี่วันนี้มีหลักฐานมาด้วยคือมีหนังสือทำมือฮะสมัยเด็กๆเนี่ย <laughs> เหลืองมากเลยสมัยเด็กๆนี่เคยทำหนังสือทำมือเล่นกับเพื่อนๆเป็นนิตยสารที่ออกอ่านกันแถวๆบ้านเนี่ยนะครับ ออกมาประมาณ20กว่าเล่มเนี่ยก็เข้าใจว่าพอมาวิเคราะห์ดูอีกทีนึงเราเนี่ยคงอยากเขียนหนังสือมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละเพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสมาเขียนเป็นเล่มหนาๆอย่างนี้นะครับจนกระทั่งปี 2544 มูลนิธิสุภาเทวกุลเปิดรับ ประกวดนวนิยายขนาดสั้นขึ้นมาผมก็เขียนนวนิยายจบไว้เรื่องหนึ่งความยาว 16 ตอนชื่อว่าเบื้องบันตอนนั้นความรู้สึกก็คือดีใจมากที่วันหนึ่งก็สามารถเขียนหนังสือได้จบเหมือนกันก็ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรกับนวนิยายเรื่องนี้จนกระทั่งเห็นมีข่าวการประกวดนวนิยายก็เลยส่งนวนิยายเรื่องเบื้องบันเข้าประกวด ของมูลนิธิสุภาเทวกุลครับ โชคดีก็ได้รับรางวัลชมเชยก็ทำให้เป็นกำลังใจทำให้เราหยิบเรื่องต่อไปขึ้นมาเขียนแล้วก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ ประมาณ20กว่าเรื่องแล้วครับ การเขียนนวนิยายของผมเนี่ยหลักสำคัญก็คือเราจะมีข้อมูลต่างๆรอบๆด้านนะครับเพื่อใส่เข้ามาเพื่อให้เกิดมิติทำให้มีความสมจริงอ่านแล้วเชื่อว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้จริงๆโดยเฉพาะเรื่องของแฟนตาซีต่างๆเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องที่การหาข้อมูลเนี่ยต้องหาข้อมูลละเอียดกว่านวนิยายแนวอื่นๆที่เคยเขียนมาเพื่อที่จะสร้างให้เรื่องเนี่ยดูเป็นเรื่องที่สมจริงที่สุด หลักการหาข้อมูลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่านวนิยายเรื่องนั้นเนี่ยมีจุดประสงค์หลักในการนำเสนออะไรอย่างเช่นนวนิยายเรื่องรอยไหมเนี่ยผมอยากจะเล่าเรื่องของหลวงพระบางเล่าเรื่องของการทอผ้าของประเทศลาวเพราะฉะนั้นก็จะโชคดีที่ได้ไปทำงานที่นั่นอยู่ระยะหนึ่งก็เลยหาข้อมูลจาก คนในท้องถิ่นนะครับอ่านหนังสือไปดูวิธีทอผ้าไปดูผ้าที่เขาทอต่างๆนะครับจนกระทั่งเราเริ่มเกิดไอเดียว่าเกิดเห็นภาพกระบวนการทั้งหมดในการทอผ้าผืนหนึ่งของคนลาวว่าเป็นอย่างไรจากนั้นก็เริ่มเอามาผสมผสานกับพล็อตที่สร้างขึ้นมา ให้ตัวละครของเราเนี่ยมีความสนใจในเรื่องของ การทอผ้าเป็นต้นนะครับอันนี้คือยกตัวอย่างของรอยไหมจากนั้นก็นำเอาข้อมูลแล้วก็พล็อตของนวนิยายเนี่ยมารวมกันโดยจะกระจายข้อมูลไปในบทต่างๆเนื่องจากคนอ่านอ่านนวนิยายต้องการความบันเทิงไม่ได้อ่านสารคดีข้อมูลเนี่ยต้องไม่หนักเกินไปช่วงแรกๆผมจะมีปัญหาในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลการใส่ข้อมูลเข้าไปในนวนิยายเหมือนกันครับ ทำงานกับสกุลไทยคุณสุภัสสวัสดิลักษณ์บรรณาธิการอาวุโสเนี่ยก็จะบอกเสมอว่าอย่าเสียดายข้อมูลมีเยอะตัดไปบ้างก็ได้นี่นวนิยายนะนี่ไม่ใช่สารคดีอันนี้เข้าใจว่านักเขียนส่วนใหญ่เนี่ยพอรู้เยอะอ่านเยอะก็อยากจะเล่าเยอะนะครับก็เลยอาจจะต้องมีการอันไหนที่ไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องก็เก็บไว้บ้างเอาไว้เรื่องหน้าเขียนค่อยเอามาใหม่ก็จะต้องผสมผสานในเรื่องของข้อมูลแล้วก็การดำเนินเรื่องเนี่ย ให้ข้อมูลไม่ได้เด่นไปกว่าพล็อตเรื่องคนอ่านก็จะได้รู้สึกสนุกแล้วก็ลื่นไหลไปด้วยครับ สรุปว่าการหาข้อมูลของผมนี่ก็จะต้องมีเรื่องก่อนว่าเรื่องนี้ นำเสนออะไรเราก็หาข้อมูลที่เกี่ยวข้องเข้ามาแต่ก็มีบางครั้งที่เราบังเอิญไปรู้ข้อมูลอื่นๆเช่นข้อมูลเรื่องของช้างป่า อะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเราก็คิดพล็อตขึ้นมาเพื่อรองรับก็เกิดมาเป็นคชาปุระนครไอยราเป็นต้นฮะ ก็สนุกดีแล้วก็คิดว่าทุกๆเรื่องต่อไปในอนาคตก็คงจะ เป็นนวนิยายที่จะมีข้อมูลมีเนื้อหาสาระเมื่อผู้อ่านอ่านจบก็คงจะสามารถเก็บเกี่ยวเอาข้อมูลต่างๆหรือว่าข้อคิดต่างๆไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ สำหรับผู้ที่จะเป็นนักเขียนนี่ผมคิดว่าเป็นจุดสำคัญมากที่จะต้องรักการอ่าน เพราะเมื่อเรารักการอ่านแล้วเนี่ยจะทำให้เราได้ข้อมูลต่างๆอย่างเช่น หลายๆแห่งเราไม่สามารถที่จะไปเก็บข้อมูลได้ด้วยตัวเองการอ่านหนังสือเนี่ยก็จะช่วยเปิดโลกทัศน์ให้เราเห็นภาพให้เราได้รับทราบข้อมูลเราก็สามารถนำข้อมูลต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ได้ได้เห็นแนวความคิดของนักเขียนคนอื่นอย่างเช่นเรื่องของโลกร้อนเนี่ยมีคนเขียนถึงเยอะมากทั้งในเรื่องของสารคดีนวนิยายบางเรื่องเองก็พูดถึงเรื่องโลกร้อนในขณะเดียวกันผมเองก็อยากเขียนเรื่องของโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าการอ่านเนี่ยช่วยเปิดโลกทัศน์ของเราทำให้เราเห็นมุมมองของ ท่านอื่นๆว่ามีมุมมองต่อเรื่องนั้นๆอย่างไรซึ่งเราก็สามารถที่จะ เอามาประมวลกับความคิดของเราเองแล้วก็ผลิตเป็นงานของเราขึ้นมานอกจากนี้การอ่านเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ได้ประโยชน์มากก็คือคลังคำคลังข้อมูลการอ่านจะทำให้เราได้พบการใช้ภาษาที่หลากหลายมีเรื่องของคลังคำศัพท์ต่างๆซึ่งพวกนี้เป็นการสั่งสมนะครับอ่านไปก็เหมือนหยอดกระปุกวันละเล็กวันละน้อยเก็บเอาไว้ในคลังความรู้ของเราเองวันหนึ่งก็สามารถนำมาใช้ได้ครับ สำหรับเรื่องของการอ่านในปัจจุบันเนี่ยมีทางเลือกที่ค่อนข้างหลากหลายเราจะเห็นว่าเมื่อเดินไปในร้านหนังสือร้านหนึ่งเนี่ยนะครับมีหนังสือเยอะมาก หลากหลายแนวหลากหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์เรื่องของนวนิยายประวัติศาสตร์การเลือกอ่านผมว่าหลักสำคัญที่สุดเลยสำหรับตัวเองก็คือเลือกจากเรื่องที่เราสนใจก่อนเลือกจากเรื่องที่เรารู้สึกสนุกอยากรู้ก่อนเมื่อเราเลือกเรื่องเหล่านั้นขึ้นมาตามความสนใจตามความชอบของตัวเองเนี่ยก็จะทำให้เราอ่านได้อย่างเพลิดเพลินเราก็มีความสุขอย่าคิดว่าการอ่านเนี่ยคือการทำการบ้านเป็นยาขมถ้าเรามีความรู้สึกอย่างนั้นเราจะไม่อยากอ่านสำหรับเรื่องของการเลือกอ่านเนี่ยครับ เนื่องจากแนวทางความชอบของคนเราเนี่ยแตกต่างกันและปัจจุบันนี้ก็มีตัวช่วยเยอะเช่นถ้าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอ่านอะไรก่อนดีก็อาจจะเดินเข้ามาในร้านหนังสือถามจาก ทีมงานหรือว่าไปในห้องสมุดนะครับดูจากพูดคุยกับบรรณารักษ์หรือว่าอ่านหนังสือซึ่งก็หลายๆเล่มก็จะมีคอลัมน์แนะนำหนังสือหรือว่าดูรายการนี้นะครับซึ่งหนังสือต่างๆที่รายการของเรานี่แนะนำก็ผ่านการคัดสรรมาแล้วแล้วก็เลือกแล้วว่าเป็นหนังสือที่มีคุณค่าแล้วก็อ่านได้อย่างไม่มีพิษไม่มีภัยอีกประการหนึ่งก็คือหนังสือที่ได้รับรางวัลต่างๆเช่น Seven Book Award นานมี Award ในอินนะครับหรือแม้แต่ของสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเองก็ตาม ซึ่งหนังสือเหล่านี้เนี่ยก็ผ่านการกลั่นกรองแล้วก็ได้รับการคัดสรรจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมาแล้วเพราะฉะนั้นการันตีได้ว่าหนังสือที่ได้รับรางวัลเนี่ยเป็นหนังสือที่ผู้ปกครองให้ลูกหลานอ่านได้อย่างสบายใจครับแล้วก็หนังสือในแนวอื่นๆนี่ถ้าเป็นเด็กๆอ่านบางครั้งเด็กๆอาจจะเลือกตามเพื่อนหรือว่าเลือกตามความนิยมในเวลานั้นนะครับผู้ปกครองก็มีส่วนสำคัญเช่นอาจจะไปร้านหนังสือด้วยกันเด็กๆอยากซื้อหนังสืออะไรก็ผู้ปกครองช่วยดูนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนว่า ปัจจุบันนี้หนังสือมีหลากหลายสำนักพิมพ์ก็มีเยอะนะครับบางครั้งเนื้อหาก็อาจจะล่อแหลมหรือว่าไม่เหมาะสมกับบุตรหลานในของท่านในวัยนั้นก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเรื่องของผู้ปกครองหรือคุณครูที่ ดูแลเด็กๆอยู่เนี่ยครับก็จะเป็นผู้ช่วยที่จะแนะนำเด็กๆได้อย่างดีที่สุดครับ
และนี่ก็คือนวนิยายเรื่องรอยไหมนะครับเป็นผลงานของคุณหมอพงศกรครับต้องบอกว่าเป็นเล่มที่2แล้วนะครับที่เขียนเกี่ยวกับผ้าทอนั่นเองเรื่องแรกนะครับที่โด่งดังกันไปก็คือสาบภูษาแถมยังได้เป็นละครทีวีอีกด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เกิดจากการที่คุณหมอเนี่ยมีนิสัยที่รักการอ่านนะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้แล้วก็รวบรวมคลังของคำเอาไว้อย่างมากมายจนกลายมาเป็นหนังสือละครับ คุณผู้ชมคงได้ทราบถึงแรงบันดาลใจนะครับที่ทำให้คุณหมอโอ๊ตของเราเนี่ยวางเข็มฉีดยาแล้วก็มาจับปากกาเขียนหนังสือกันแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้ครับสำหรับช่วงตลอนแหล่งเรียนรู้สัปดาห์นี้พิเศษมากครับผมจะพาคุณผู้ชมไปยังดินแดนฝน 8 แดด 4 กันครับพูดแบบนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านหลายท่านคงจะทราบแล้วนะครับว่าจะพากันไปที่ไหนนั่นก็คือที่จังหวัดระนองนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะไปดูการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านของชาวกศน.ระนองกันนะครับแล้วก็มาติดตามกันสิครับว่ากศน.ที่ระนองเนี่ยเขาจะจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับชาวมอร์แกนที่เกาะเหล่านอกกันอย่างไรบ้าง เอาละครับและคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะครับรอพบกับหนังสือของคนดังในช่วงหนังสือในดวงใจกันด้วยนะครับ
ครับผมชื่อโกเบนเพชรผู้ตำแหน่งผู้อำนวยการ ศูนย์การศึกษา นอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองระนองครับ ในกิจกรรมที่1นะครับเราได้เริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคมคือปี 2552 นะครับเรื่อง การจัดถนนคนเดินของ เทศบาลเมืองระนอง เราได้รับเอื้อเฟื้อสถานที่จากเทศบาล1บล็อกนะครับขนาด กว้าง 3 เมตรในถนนคนเดินนั้น เราจะบริการหนังสือให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวระนองที่มีความประสงค์อยากจะได้หนังสือไปอ่านนะครับเราส่งเสริมให้ถึงครัวเรือน เราจะมีป้ายหนังสือเราจะมีป้ายประชาสัมพันธ์ว่าการศึกษาสู่ ครัวเรือนนะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับมีเป็นที่นิยมของชาวไทยและทั้งของชาวต่างประเทศที่เดินบนถนนคนเดินนั้นด้วย นั่นแหล่งที่1นะครับ แหล่งที่2เราก็จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ที่ลานห้องสมุด เมื่อวันที่2 เมษายนเป็นวันรักการอ่าน จากที่ได้พบเห็นนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับนักเรียนที่อยู่บ้านนอกซึ่ง เขาอยากได้หนังสือกันเป็นส่วนมากเราไปจัดตลาดนัดครั้งไหนไม่เคยได้กลับไม่เคยได้เอาหนังสือกลับมาเลยนะครับ เขา สนใจ ก็คิดว่าการที่เราให้เขาอย่างนั้นนะครับมีความสุข สิ่งที่อยากจะให้ทาง หน่วยเหนือคือทางสำนักนะครับ ช่วยเหลือก็คือรถโมบาย อยากได้รถโมบายไว้สำหรับจัดส่งเสริมการอ่านสู่กศน.ตำบล ในทุกครั้งนะครับที่เราออกไปจัดกิจกรรมนะครับเราก็จะพยายามพูดคุยกับชาวบ้านที่มาใช้บริการนะครับบอกว่า ถ้าคุณไม่อ่านเนี่ยคุณไม่รู้คุณกินยาคุณไม่ดูฉลากคุณก็ไม่รู้ คุณ ไป ติดต่อราชการถ้าคุณไม่รู้หนังสือนี่คุณลำบากคุณจะต้องพาคนข้างเคียงไป
ก็กิจกรรมในการรักการอ่านกศน.ตำบลเขานิเวศจะร่วมกับห้องสมุดประชาชนจังหวัดระนองนะนะคะในการจัดกิจกรรมก็จะมีตั้งแต่กิจกรรมโครงการถนนคนเดินที่เราจะทำร่วมกับเทศบาลเมืองระนอง ได้มีการเอาหนังสือจากห้องสมุดประชาชนไป วางในตลาดแล้วก็มีการจัดกิจกรรมคือเราแจกให้เขาอ่านเสร็จ ถ้าเขาพอใจที่จะคืนก็เอาเข้ามาคืนให้เราได้คือเขาชอบมากกับกิจกรรมนี้เพราะว่ามาเดินเดินตลาดแล้วได้หนังสือฟรีจากการที่จะเดินเดินแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งเอามาให้คืนให้คนอื่นได้อ่านต่อบางคนก็เอาประเภทที่หนังสือที่บ้านมีก็มาบริจาคต่อนะคะเรามีการลงทะเบียนรายชื่อที่มีคนมาบริจาคนะคะแล้วก็ และอนาคตก็จะไปจัดในเรื่องโครงการของ เทศบาลเคลื่อนที่ก็จะมีทุกปีของเทศบาล เราก็จะเทศบาลเคลื่อนที่จะจัดในประมาณเดือนมิถุนาค่ะเราจัดโดยในเขตเทศบาลที่ดิฉันรับผิดชอบก็มีทั้งหมด 16 ชุมชนนะคะเราจะหมุนเวียนกันไปจัดกิจกรรมก็คือเอาหนังสือไปตั้งวางให้ชาวบ้านมาหยิบอ่านคือให้ถึงบ้านกันเลยค่ะอันนี้จะเป็นงานใหม่แล้วก็ เป็นอะไรที่ว่าชาวบ้านจะชอบมากชุมชนจะชอบอันนี้ชุมชนเรียกร้องมา จากการที่เรามีหนังสือพิมพ์ทุกตำบลนะคะก็ในเขตอำเภอเมืองระนองมีอยู่9ตำบลนะคะ9ตำบลที่ในส่วนรับผิดชอบจะมีหนังสือพิมพ์วันละ1ฉบับที่ลงไปสู่แต่ละตำบลนะคะในส่วนของตำบลเขานิเวศนะคะเราจะไปตั้งไว้ที่ศูนย์การเรียนชุมชน ศูนย์กศน.ตำบลเราแล้วก็หลังจากนั้นเราเอาหนังสือนี้ลงไปสู่ชุมชนต่อโดยเรามีชุมชนในเครือข่ายก็ชุมชนโรงกวงจะเป็นชุมชนที่ได้รับหนังสือพิมพ์จากกศน.ตำบลเราวันละ1ฉบับในส่วนนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเรามีกิจกรรมของกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเราก็มาจัดร่วมกับ ห้องสมุดประชาชนค่ะ แล้วกิจกรรมจะมีในด้านการเรียนของน้องๆกศน.ก็นักศึกษากศน.ก็อยู่ในช่วงของให้น้องไปสอน พี่สอนน้องอะค่ะเราจะทำกิจกรรมนี้ร่วมกับชุมชนค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เราจะมีการเก็บข้อมูลของน้องๆนะคะที่จะ ไปลงในชุมชนนะที่เก็บข้อมูลมาก็เรามีนักศึกษากศน.ก็คือมีทุกชุมชนไงเราก็จะจัดนักศึกษาเหล่านี้ค่ะที่จะลงไปในชุมชนนะคะเพราะว่า ชุมชนก็คือบ้านของเขาอะค่ะอันนี้ก็คือเป็นของกศน.ตำบลเขานิเวศนะคะที่ส่งเสริมในเรื่องการอ่านหนังสือนะคะ
เราได้พูดคุยกันถึงกศน.ตามเกาะตั้งแต่จังหวัดระนองกระบี่พังงาภูเก็ตตรังและสตูลนะครับ จากที่เราได้พูดคุยกันแล้วทางจังหวัดระนองก็ มาคัดเลือกกันนะครับก็คืออำเภอเมือง ระนองนี่จะมีเกาะที่มีโรงเรียนในระบบอยู่ทั้งหมด6เกาะนะครับก็คือเกาะพะยามเกาะช้างเกาะเหลา เกาะสินไห เกาะ ทรายดำ และเกาะปากน้ำนะครับโดยเฉพาะเกาะเหลานะครับเราก็ได้มาสำรวจในเบื้องต้นคือเกาะเหลาใน มีโรงเรียน ประถมซึ่งสร้างมาแล้วเป็นเวลาถึง30กว่าปีนะครับ และ การเดินทางของเกาะเหลากับปากน้ำนั้นมันก็ค่อนข้างจะลำบากในเรื่องของมรสุม สาเหตุที่ได้เลือก เกาะเหลา เป็น เกาะที่จะจัดให้มีศูนย์การเรียนชุมชนเนื่องจากว่า ชุมชนในเกาะเหลานี้เป็นชุมชนมอแกน ซึ่งเป็นคนที่อาศัยอยู่ในเกาะเหลาแห่งนี้เป็นเวลา ช้านาน ไม่มีสถานศึกษาที่จะให้ชาวมอแกนได้เรียนรู้นะครับ และโดยเฉพาะ คนที่อยู่ในที่นี้ จะไม่รู้หนังสือไทย 80% นะครับ หัวหน้าของมูลนิธิคือคุณวิรัต ได้ไปปรึกษากับกศน.ที่อำเภอเมืองนะครับ ว่า คนในหมู่บ้านเนี่ยอยากจะเรียนรู้ภาษาไทย ทางกศน.ก็เข้าแผนพอดีว่ากศน.กำลังดำเนินงานเรื่องของการจัดการศึกษาในโรงเรียนตามเกาะนะครับซึ่งเห็น ว่าคนเหล่านี้ คนที่อยู่นี้ ไม่รู้หนังสือและมีความยากลำบากในการประกอบอาชีพก็อยากจะให้เขาได้มีความรู้เรียนเท่าทันกับ คนอื่นๆซึ่งอยู่ในพื้นที่ปกตินะครับ
ครับผมชื่อวิรัตสมภพสุพนาถเป็นเจ้าหน้าที่ของ มูลที่ส่งเสริมการพัฒนาบุคคล ทางมูลที่ก็เลยส่งทีมของผม ลงในพื้นที่ เกาะเหลา ก็มาเมื่อเดือนกรกฎาคม ปี 51 นะครับก็ลงมาพบว่า มีภาวะ เด็กขาดสารอาหาร แล้วก็เด็กในวัยปฐมวัยเยอะมากแล้วก็ไม่มีโรงเรียน เราก็เริ่มเอาคุณครูจากกรุงเทพ มาสอนหนังสือเด็ก2 ขวบครึ่งถึง6 ขวบ ในโอกาสที่เราอยู่มา20 กว่าเดือนก็พบว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญ ก็ได้ประสานกับทางผอ.โกเมน ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน ที่อำเภอเมืองระนอง อยากจะให้ เกาะเหลานอกมอแกนเนี่ย ได้มีศูนย์การศึกษานอกระบบ ที่เหมาะสมกับพวกเขา ก็เป็นสิ่งที่ ชาวบ้าน ที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้จะได้มีโอกาส ชาวมอแกนหลายคน ไม่รู้ตาชั่งกิโล ไม่รู้เรื่องของบวกลบคูณหาร แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเสียเปรียบ คน บนฝั่ง ก็หวังว่าการศึกษาคงจะเปลี่ยน อนาคตของเกาะได้ แล้วก็มูลที่ก็มีความเชื่อมั่นว่าเด็กคืออนาคตของสังคม เกาะนี้จะพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงได้ก็ ผมว่าเด็กเป็น สำคัญ
ที่ชื่อนางนวนิชเจมพิษค่ะ เป็นที่ปรึกษาชาวมอแกนเกาะเหลาระนอง ซึ่งที่หมู่บ้านมอแกนนี้นะคะมีอยู่ 50 ครอบครัว มีประชากรทั้งหมด 265 คน ปัญหาของชาวมอแกนนะคะ 1 เรื่องบัตรก็อยู่ในระหว่างดำเนินการ 2 เรื่องอาชีพ 3 เรื่องที่ดินที่อยู่ ค่ะ คือปัญหาหลัก 4 ก็เรื่องปากท้องของเขาเนี่ย ปัจจัย 4 เลยค่ะที่ว่าชาวมอแกน เกาะเหลาต้องการหรือว่าเดือดร้อนในตอนนี้ คือพอหลังจากสึนามิมานี่นะคะ ด้านอาชีพนะคะลำบากมาก ปกติมอแกนนี่จะหากุ้งเคย หากุ้งมาทำกะปิ แล้วก็ สัตว์ทางทะเลนะคะ ไม่ว่าปลาเอยอะไรหายากมาก และอีกเรื่องหนึ่งก็สิ่งที่ต้องการมากก็คือเรื่องการศึกษา อยากให้ในชุมชนนี้มีการศึกษาค่ะ อย่างเช่นให้เขาได้ อ่านออกเขียนได้ อ่านฉลากยาได้ เขียนชื่อได้ก็ยังดี
หมอแกน กาบังเบซา โอมา บีนายอานา อุยกาแอมกา บาง กา บาง แอมตาอ้าวโคลง บีอายลาเก้าบอกการ ลาเก้าวังของแน่มอน แม่นหา แม่นของตาลำ มอแก
คือเริ่มต้นจริงๆก็คงเหมือนกันทุกคนอ่ะ คือชอบอ่านการ์ตูนนะแล้วก็พลนิกรกิมหวนอะไรเงี้ยนะแล้วก็สนุกสนุกไม่ได้คิดอะไรมาก พอต่อมาเนี่ยถ้าถามว่าชอบงานของใครนี่นะ ขอแบ่งนะแบ่งเป็นชนิด ถ้าเป็น นวนิยายเนี่ยชอบของสดกูรมาโลหิตนะฮะที่เขียนเรื่องระยะ ไล่แผ่นดินไทย ปักกิ่งนครแห่งความหลังเนี่ยคือชอบเรื่องแนวนี้ไง ถ้าเป็นเรื่องยาวนะ จะมีนั่นคือเพราะอ่านแล้วอยากจะเขียน
หนังสือของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับก็คือสามก๊กฉบับนายทุนตอนโจโฉนายกตลอดกาลนะครับเหตุผลที่ผม ยกหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพราะว่า มันเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมอ่านตอนเป็นเด็กนะครับตอนเด็กนี่อ่านหนังสือเยอะมาก ก็ ตอนที่อ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยทำให้ได้ข้อคิดหลายอย่างเกี่ยวกับการอ่านหนังสือ ว่าการอ่านหนังสือเนี่ยในที่สุดแล้วนอกจากความสนุกสนานความเพลิดเพลินแล้ว มันให้ข้อคิดให้เราไปคิดต่อให้เรารู้จักที่สร้างมุมมองว่าเรื่องเดียวเนี่ยเหตุการณ์อย่างหนึ่งเนี่ยมันสามารถตีความได้หลายอย่างก็ถือเป็นการจุดประกายในการที่จะอ่านหนังสือและก็มองการอ่านหนังสือในลักษณะที่จะกระตุ้นความคิดของเรานะครับหนังสือเล่มนี้นี่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนี่เขียนอย่างมีชั้นเชิงมาก
The book that inspired me most was Harry Lorayne's Super Memory Book, a book that was published in the 70s. Oh, it helped me as a student to remember material for exams. And ever since I decided to develop this as a hobby, memory improvement, and I developed techniques of my own, and I added a lot of humor to them. And ever since, it's my mission to help others remember better.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับกิจกรรมส่งเสริมการอ่านจากกศน.ระนองนะครับก็มีแนวคิดในการจัดกิจกรรมดีๆหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ และหนังสือในดวงใจของคนดังหลายต่อหลายท่านนะครับอย่างปักกิ่งนครแห่งความหลังสามก๊กฉบับนายทุน แล้วก็ Super Memory ล่ะครับคุณผู้ชมได้เคยอ่านกันบ้างหรือยังครับถ้ายังไม่เคยแล้วก็ลองหามาอ่านดูกันได้นะครับก็อาจจะช่วยให้เกิดแรงบันดาลใจในการรักการอ่านให้กับคุณผู้ชมได้บ้างนะครับ น่าเสียดายจริงๆเลยนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วสำหรับรายการปันรักด้วยปัญญาของเรานะครับยังไงกลับมาสร้างแรงบันดาลใจดีๆเกี่ยวกับการอ่านพร้อมกับไปติดตามกิจกรรมที่น่าสนใจเกี่ยวกับการอ่านได้เช่นเดียวกันในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ